สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านพบกับผมนักข่าวอินดี้นะครับวันนี้ฮะผมเจอข่าวนี้ครับข่าวที่ว่า แมทเคลื่อนไหวกลับสู่โหมดทำงานแล้วจ้า นี่ครับไม่รู้ว่าจะจริงหรือเปล่านะฮะก็เดี๋ยวเราลองดูกันก่อนว่าเนื้อข่าวนำเสนออะไรยังไงแล้วเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะครับ ไปดูกันที่ ไอ จี ของคุณแมทเนาะนะ ก็มาดูกันครับว่าเขาพูดอะไรกันบ้างเขาก็บอกว่าหลังจากเจอพายุถล่มจนสวนเสไปพักใหญ่ในที่สุดฟ้าก็กลับมาสดใสอีกครั้งล่าสุดนางเอกวิกสามพระรามสี่แมท ภีรนีย์คงไทยก็กลับมารับงานถ่ายแบบอีกครั้งหนึ่งโดยครั้งนี้แมทลงภาพเบื้องหลังการทำงานในอินสตาแกรมของตัวเอง เออเรียกได้ว่านาทีนี้ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของแมท ภีรนีย์กำลังจะดีขึ้นแน่นอนแถมความรักกับไฮโซพ่อม่ายเนื้อหอมทายาทโมนันซ่าสงกรานต์เตชะณรงค์ก็ยังอยู่ในโหมดโปรแรงมีเซลผ่านอินสตาแกรมให้กับแฟนๆได้ร่วมเฮกันอยู่บ่อยๆ เอาละครับ เราไปดูใน ไอ จี กันดีกว่าว่าเอ๊ะมีจริงไหม จ๊ะเอ๋มีจริงๆครับท่านผู้ชมครับโพสต์เมื่อยี่สิบสองชั่วโมงที่แล้วเลยนะครับท่านผู้ชมอืมนี่ฮะ นี่ดูสีหน้าของเธอครับนี่เป็นไงหน้าจิกๆหน้าจิกๆท่านผู้ชมทรงผมนี่โอ้โห เป็นไงครับเป็นไงครับ อืมให้ดูตากล้องหน่อยอันนี้น่าช่างภาพนะครับไม่เนี่ยเป็นไงฮะช่างภาพ ดูแล้วช่างภาพน่าจะอินดี้นะครับท่านผู้ชม อ่าก็ดูแคปชั่นของเธอครับโอ้โห แคปชั่นภาษาอังกฤษล้วนเลยครับท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรบ้างเนาะ เออไม่รู้ว่า ใครแปลได้ก็ลอง ลองคอมเมนต์พูดคุยกันมาดูนะอ่ะใครแปลได้ลองคอมเมนต์พูดคุยกันมาดูนะว่าคุณแม่เขาพูดว่าอะไรบ้างเนาะ นะฮะแล้วก็มีคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์ก็บอกว่าสวยมากฟ้าระดา เนี่ยอือหือดีมากค่ะนี่ครับ นี่ฮะส่งกำลังใจไปให้นะคะคิดถึงคนสวยโอ้ยตายลูกนี้ยอมแล้วน่ารักสวยมาก รักที่จูดประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมครับ อ่าก็ขออัปเดตไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตก็จะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันอีก นะอันนี้ก็ลงเมื่อยี่สิบสองชั่วโมงที่แล้วเลยเนาะครับให้ดูแล้วนะครับนี่ อ่าขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามารับชมขอบคุณข้อมูลดีๆจากอ่า ไอ จี ของคุณแมทแล้วก็จากเว็บไซต์อันนี้ด้วยนะครับเว็บไซต์ไทยนิวนะครับผมซึ่งลิงก์ข่าวจะอยู่ในรายละเอียดของคลิปวิดีโอเนาะ ที่สำคัญเลยที่สุดนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมก่อนจากกันอย่ากด dislike ให้กันเลยนะครับเนาะกดไลค์ให้กำลังใจนักข่าวอินดี้ในการนำเสนอนะฮะเพราะว่ามีอะไรก็จะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันเนาะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ